ไอ้สิ่งที่ผิดนะที่ทำให้จิตของเราไม่ตั้งมั่นนะคือ จิตมันหลงไป ส่วนใหญ่หลงไปคิด คนทั่วไปมันหลงคิดทั้งวันนะ เวลาหลงไปคิดมีกายก็ลืมกายมีจิตก็ลืมจิต เวลาคิดถึงการปฏิบัติก็นั่งเพ่งเอา ส่งจิตไปบังคับกายไปบังคับจิตใจให้มันนิ่งๆ ข้างเผลอไปนะเรียกสุดโต่งไปข้างกามสุขาริกานุโยค ข้างที่หลงไปเพ่งไปบังคับกายบังคับใจ สุดโต่งไปข้างอัตตกิลมัฏฐานุโยค ไม่เข้าทางสายกลาง เราจะเข้าทางสายกลางได้ด้วยสติ นะ อาศัยสติ จิตเผลอไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันนะ จิตถลำลงไปเพ่งรู้ทันคอยสังเกตตัวเองไป ถ้าเผลอก็รู้เพ่งก็รู้ จิตมันจะตั้งมั่น แต่ตรงเผลอปุ๊บรู้ปั๊บเนี่ยจิตจะตั้งมั่นทันที แต่ตอนเพ่งไปรู้ว่าเพ่งอ่ะบางทีจิตไม่ตั้งมั่น จิตยังดิ้นรนคลุกคลักคลุกคลัก ทำไงจะไม่เพ่ง เนี่ยในหัวสมองมีแต่คำว่าธรรม ถ้าเพ่งก็รู้ว่าเพ่งนะมันก็หลุดเลย แต่พอเพ่งแล้วก็ไม่ชอบ อยากเลิกเพ่งเนี่ย มีโทสะไม่ชอบ เกิดตัณหาอยากเลิกเพ่ง จิตเนี่ยถูกกิเลสครอบงำ ถูกราคะถูกโทสะลากจูงไปเพราะขณะนั้นหลงอยู่ หลงไปเพ่ง มันมีโมหะ ก็เป็นช่องทางให้ราคะโทสะมันแทรกเข้ามา งั้นเวลาจิตมันไปเพ่งนะ ถ้าเรารู้ว่าเพ่งแบบสักว่ารู้ว่าเห็นได้จิตมันก็เลิกเพ่ง แต่ถ้ามันไม่ชำนาญ ไปรู้ว่าเพ่งมันก็ไม่เลิกนะ ตัวนี้ให้ดูลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง จิตไม่ชอบ ไม่อยากเพ่ง รู้ว่าไม่ชอบรู้ว่าไม่อยาก ไม่อยากก็เป็นวิภวตัณหานะ ไม่อยาก อยากให้มันไม่มี การเพ่ง ก็เป็นวิภวตัณหา เป็นไปด้วยอำนาจโทสะคือไม่ชอบการเพ่ง เนี่ยการภาวนานะค่อยๆสังเกตจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆ เผลอไปก็รู้เพ่งอยู่ก็รู้ อยากหายเพ่งอยากเลิกเพ่งก็รู้ ถ้ารู้แล้วจิตเข้าสู่ความเป็นกลาง นะ ก็เห็นว่าจิตมันไปเพ่ง แล้วก็เกิดจิตดวงใหม่เป็นคนรู้ ว่ามีจิตดวงหนึ่งไปเพ่ง จิตที่เพ่งจะกลายเป็นอดีตทันทีเลย จิตดวงใหม่ที่รู้ว่าเมื่อกี้หลงเพ่งอะเป็นจิต สดสดร้อนๆเกิดขึ้นใหม่เป็นปัจจุบัน จิตดวงนี้ไม่เพ่ง ไม่เผลอ เป็นจิตที่รู้ตื่นเบิกบาน นี่เราจะต้องพัฒนาจิตนะให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้มากๆ